อีกคดีนะคะยังไม่มีความคืบหน้าค่ะหลังจากที่ลูกแชร์ได้ไปแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่ค่ะล่าสุดค่ะก็ได้รวมตัวกันไปร้องต่อ ภูธรภาค 9 ค่ะ กลุ่มผู้เสียหายจำนวน 30 รายที่เห็นนะคะได้เดินทางร้องพนักงานสอบสวนคดี แจ้งความเอาผิดท้าวแชร์บ้านอนันตาพารวยซึ่งโกงเงินเสียหายมูลค่าหลักล้านบาทแต่คดีค่ะกลับไม่คืบหน้าล่าสุดผู้เสียหายค่ะก็ได้รวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมหลักฐานเพิ่มเติมโดยแชร์ทั้ง 30 คนนะคะเดินทางไปยังกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 9 ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีอาชาญจันศิริผู้บังคับการภูธรจังหวัด ภูธรภาค 9 ค่ะภูธรจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดคดีพร้อมมอบหลักฐานเพิ่มเติมดำเนินคดีต่อนางอนันตาศรียวันเท้าซึ่งเป็นท้าวแชร์บ้านอนันตาพารวยโดยมีสมาชิกและผู้เสียหายในบ้านหลังนี้นับร้อยรายด้วยกันมูลค่าความเสียหายรวมแล้วประมาณ100 ล้านกว่าบาท โดยทางนางสาววันวิสาลักษวุฒิค่ะ คุณผู้หญิงที่เป็นเสื้อน้ำตาลลายนะคะกับ นางสาวนฤมลหนูน้อยและนางสาวโชติกาวัฒนพานิชและบรรดาลูกแชร์นะคะก็เป็นตัวแทนของลูกแชร์ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงโดยนางสาวนฤมลหนึ่งในผู้เสียหายก็ได้บอกกับเรานะคะว่าตนเองได้ลงทุนไปเมื่อปีที่แล้วด้วยเงินประมาณ 540,000 บาทโดยยอดเงินที่โอนไปไม่ได้รับคืนมาโดยท้าวแชร์นะคะอ้างว่าเงินทั้งหมดค่ะตนไม่ได้รับและพยายามบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดและไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งยังข่มขู่ค่ะว่าถ้าอยากได้เงินคืนให้ไปฟ้องเอาและเคยตนเองเนี่ยค่ะเคยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่เมื่อประมาณ3 เดือนที่ผ่านมาแต่คดีก็เงียบโทรศัพท์ไปทวงถามพนักงานสอบสวนค่ะก็ไม่รับสายพวกตนจึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงเดินทางมาที่นี่เมื่อวานนี้ค่ะพร้อมหลักฐานที่อ้างถึงเจ้าที่ตำรวจหลายฝ่าย ส่วนทางด้านนางสาวโชติกานะคะหนึ่งในผู้เสียหายก็ได้กล่าวค่ะว่าทางเจ้าที่ตำรวจอาจจะมองว่าเป็นคดีเล็กๆแต่สำหรับพวกตนค่ะถือว่าเป็นคดีที่ใหญ่ค่ะที่ผู้ต้องหากระทำความผิดเนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมากไม่เฉพาะที่จังหวัดสงขลาเท่านั้นค่ะยังมีผู้เสียหายในพื้นที่ของจังหวัด เชียงใหม่ชลบุรีรวมถึงพื้นที่นครราชสีมาจะว่าไปแล้วก็ทั่วประเทศที่รับความเสียหายในคดีนี้ ส่วนทางเจ้าที่ค่ะได้รับเรื่องไว้แล้วและรับปากว่าจะรีบดำเนินคดีให้เร็วที่สุดและอยากให้ผู้เสียหายได้รับรู้ด้วยค่ะว่าจะต้องทำตามขั้นตอนค่ะและจะเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนด้วยซึ่งจะตั้งคณะกรรมการเข้ามาช่วยเหลือให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดทางด้านผู้เสียหายก็ได้ไปยื่นหนังสือต่อกองบังคับการสืบสวนสอบสวนที่ตำรวจภูธรภาค 9 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อมอบหลักฐานเพิ่มเติมที่ท้าวแชร์อนันตาได้อ้างถึงเจ้าหน้าที่สอบสวน ภาค 9 ค่ะ อุ้มตัวเองไปกักขังและเรียกค่าเสียหาย จนนำมาซึ่งการจ่ายเงินล่าช้าให้กับลูกแชร์ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับชุดพนักงานสอบสวนนะคะที่จะนำเรื่องสู่กระบวนการและตั้งคณะกรรมการสอบสวนและช่วยเหลือผู้เสียหายต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะถึงความรู้สึกของผู้เสียหายในคดีนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขารับผิดชอบทุกอย่าง ค่ะจนแบบมาหลังๆก็ไม่มีการรับผิดชอบอะไรค่ะแล้วก็มีแต่บอกว่าให้ถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาดำเนินการยังไงคะ
ก็ดำเนินการ
ให้ท่านผู้ใหญ่รับเรื่องอะค่ะ
เรียกอะไร ให้ผู้ใช่ค่ะ
ให้รีบดำเนินการ
รีบดำเนินการให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุด
อืม
ค่ะ จากที่สืบเนื่องมาจาก หาดใหญ่อะค่ะ
ใช่
ยังไม่มีความคืบหน้าที่เกี่ยวเนื่องที่เขาไม่โอนคืนเพราะอะไรไหมคะเขาอ้างคดีหนู
ตอนนั้นเรา
อืม
คดีพี่เขา
อืม
อืม
ว่าเขาถูกดำเนินคดีถูกกลั่นแกล้งถูกหนูกลั่นแกล้ง
เขาถ่ายลงในกลุ่มบ้านแชร์เลยค่ะ
อืม
ถ่ายรูป
ว่าโดนคดี
บอร์ด
ที่
นี้
ศาลนะคะว่าเขา
อา
บอร์ดศาล
โดนดำเนินคดีแต่จริงๆศาลยังไม่ได้ตัดสิน
แล้วเขาอ้างศาล
แต่เขามาอ้างศาลอ้างอัยการว่าจะไม่
ว่าต้องปิดบ้านแชร์
ใช่
คืนเงิน
อา
ให้กับผู้เสียหาย ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องเลย คดีเขากับหนูอ่ะมันอยู่ส่วนกรุงเทพแต่ของเขาอ่ะมันเพิ่งเริ่ม
อืม
ผู้เสียหายเพิ่งเริ่ม เขาไม่จ่ายเลยไม่รับผิดชอบเลย และแถมท้าด้วยว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
อืมให้ฟ้องเอา
ทุกคนเขาก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็มีการข่มขู่เหมือนที่รู้กันก่อนหน้านี้ค่ะว่าใครไปแจ้งความเขาก็จะฟ้องกลับ
จะแจ้ง อืม
จะแจ้งกลับ